ให้มาคอยดึงออก
รถใน มันรถในพ่น
เอาดึงลงสิล่ะ
ดึง
เชือกขาด
โอ้
เชือกขาดเชือก
เฮ็ดจะได้มันสิตกใส่หัวคนเลยนั่น
โอ้ยดังมัน หัวคนใครอยู่เดี๋ยวตกใส่หัวมัน
เอาครับวันนี้มัน เฮ็ดหัว เฮ็ดสวนครับผม
อย่าลงอย่าลง
ตุกไปทางตีน มันลง
โอ้ดีใจของดิ
ดีใส่หูดังได้ไหมแม่
จ่ามันก็บ่ดี มันบ่ไปนั่นไปฆ่าไอ้ต้นมะม่วงแต่ว่าฆ่าต้นมะม่วงก็ลง
ค่างาม่วงแล้วนี่ขึ้นไปตัดงาม่วง
ไม่ขอบ่มี
เรื่อยๆก่อน
โอ้ยขอบ่มาดอก
ถ้ามันขาดเราไม่งานออกไปดูจะหาทาง
ขาดแล้ว
ขาดแล้วครับไปใช้ทาง
ขาดน้ำน้อย
มันขับต่อมัน
เดี๋ยวอีก
มันยังเหลืออีกอยู่ มันบ่ขาดเลย
นี่นะ
เอาบ่ทำอย่างนั้น
ครับมื้อนี้เฮ็ดหัวทำสวนอยู่สวน ลุงครับผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้เรือดีๆที่ล่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
หักแล้ว
ไปแล้ว
เขาทำงานขนาดนั้น โอ้สิได้สองขันนี่เหรอ
โอ้แห้งคัก เออ
ต้นดูบ่
ดู
ต้นดู เออมันเอามาอยู่นี่เนาะ อยู่นี่ก็ว่าเอาไว้ด้วย
โอ้สิล้อมหัวเลี้ยงไก่ออกไปยัง
ว่าเมืองในใกล้พัฒนา
เอา
ตัดต้นไม้
โยกไปโยกไป
เมืองนี่กำลังตัดมวน
ปลูกพริกไทยแล้ว ขยายพริกไทยแล้ว
โอ้ยเอาแก้ว นั่นก็ได้
เออ
โซ่คือคมเดี๋ยววะ
โอ้ แม่นเลยตัด
เข้าอยู่
โอ้ยเรือซอดเรือซอด ซอยเนื้อยังจะบ่ปานนี้อยู่
เป็นตะไคร้เสียงยังอยู่นี่
เลี้ยงไก่ครับเลี้ยงไก่
ไกลสุด
เลี้ยงไก่ส้นเลี้ยงหลายอย่าง
ไอ้ตัวนั่นน่ะ ไอ้ตัวที่เขาตัดพัฒนาเดี๋ยวแต่ขั้นมัน
ครับเป็น ผมสิพาไปเบิ่งไอ้อีกคอกหนึ่งที่เราเลี้ยงไก่ไว้ครับผมเราสิล้อมตะไคร่ คือกัน ปูจ๋า ปูจ๋าซื้อเสาปูนต้นจีจักบาท
ถามเขาว่า
เฮ้ยถามไป หากว่าปูจ๋าสั่งมา
รังว่า บินอยู่น้ำเขา
บินที่ใส่
อยู่ในต่อย
บ่
เตียหนังสีโลกเฟส
สีบ่สีมาสั่งเสา ปูนไหม
นั่นล่ะ
บ่เห็นมันคือสีแข็งแรงดีไหม
แข็งแรงแล้วเขาพูดมันแข็งแรง
นี่ครับ ตัวที่เพิ่นล้อมไว้ อีก สวนฝั่งหนึ่งครับผม เห็นบ่ครับโล่งไก่ครับผมตัวนี้ตัวนั้นเพิ่นสิปลูกพริกไทยบ่ เป็นไก่บ้านครับ นี่ ครับผมก็อย่าลืมลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อสูตรนี้ครับผมเพิ่นเลี้ยงไก่บ้านก็ยัง ได้กำไรดีครับ ก็เข้าไปข้างในบ่ได้ครับผมเพิ่นล็อกไว้ แล้วว่าจำบินบ่ได้ ครับนี่ลูกไก่บ้านครับผม ทุกมือโลละ100 บาทครับผม ส่งให้เขมร120 บาทปูจ้า นี่ครับเพิ่นล้อมไปไกลเลยครับ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งครับผม พูนสวนเพิ่นครับบางอย่างกวงๆเลยเนื้อที่กว้างครับพูนครับ มองคนยืนหลายๆคนนะครับผมเพิ่นกำลัง สิเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังล้อมตะข่ายอีก ครับ เป็น สวนเกษตรอยู่ในบ้านครับผม อย่าลืมไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อผมกำลังฝังหัวฝังหยังครับผม เลี้ยงไก่เลี้ยงหยัง มื้อนี้มาเยี่ยมสวนเกษตร ปูจ๋าสวนเกษตรปูจ๋าครับผมสวนเกษตรลุงผาบ อยู่บ้านโคกสูงครับ มื้อนี้
มันก็สูงหมู่หนึ่งบ้านตะเคียน
มากระสุบ้านโคกสูงมื้อนึงมาตะเคียนเพิ่นว่าครับผมมื้อนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมขอสวัสดีครับ
มันพาคืน
ออกทางน้ำมวยเนี่ยเตะการข้อได้
กันดิ ในรถขี้เลียนดี
ล้อมแล้วก็เอาไก่มาปล่อย
บ่มล่างตรงๆ
ไก่เอาไก่ยังลงไก่บ้านบ่
ไก่บ้านไก่บ้าน
ฮะ ไก่บ้านไก่บ้านเนาะ
เอาหมูปลาหมูปลา
โอ้ปล่อยหมูป่านะดุดออกทำนี่ดุดออก
ก็ได้กินโอ้ย
เป็นหูหลอดเอาเลย
ลงทำนี่
ดุดออกอย่างเดียว
ดุดเป็นหู
โอ
ช่วง้มันบ่ดุดดอก
ครับผม
คือเขาดุดนี้
ไก่บ้านนี่
บ่ยังกิน
ดีครับโลละ120เราอยู่เขมรทุกมือนี่ แพงกว่าหมูเลยทุกมือไก่บ้าน
แต่สิปล่อยไก่อีกก็มีแต่
ไงเร็วนะหมูเลี้ยงเราขาดทุน
หาเหือน ถึงของน้ำ แล้วก็หล่อนไปรอบนั้น
ลืมลองไปเลี้ยงไก่บ้านนี่ด้วยครับพี่น้องลองไปเห็ดเบิง อาที
เอาไก่ก็
ลงทุนในช่วงแรกครับผมใส่ตะไคร้แต่กับกลุ่มครับผมทนนำ กับเสาปูนให้มันถาวรทีเดียวครับ
ตัวนั้นเอาลงน้ำทาง
ครับ
ตอนลงอยู่ต้องเกิด
น้ำแตกเนี่ย
แล้วก็มาเบิ่งเพิ่นครับผมพ่อได้ไปเฮ็ดอยู่สวนเจ้าของสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผม
แก เสียงดัง นี่
เปิดบ่มีนะ
มาเบิ่ง
ซื้อน้ำปลามาไว้แต่ต้มไก่แล้วนี่บ่ทันได้เลี้ยงไก่
ตัวอย่าง ว่าเพิ่นเฮ็ดจังได จะได้เฮ็ดแบบอย่างเพิ่นครับ
โอ้ได้ยาทุกปีเลย
โอ้ยน้ำพริกแมงดาแมงดาอยู่บ่นี่เนี่ยเบิ่งคือจังแมงงองแงง นี่
นี่ว่าปวก
โอ้ยแมงดาเลี้ยงอีหลีเด้
แล้วองค์อยู่ เดี๋ยวท่านมีตรงนี้
น้องนี่ไหม
ใช่ไหม
มื้อนั้นเฮาลาบเป็ดเฮาตัวนี้ว่าทอดไอ้ ทอดลาบเป็ดเด้อ
แซ่บได้ไหมเนาะ
โอ้ยอย่าว่าดิ ใบมะกรูด
คืออีตรงบ่คืออีตรงไงเนาะ
เฮ้ยคือนี่ได้ตัวนี้นำนี่ ฝีมือเฮาสุด
ได้ยอดบ่นะพี่
เฮ้ย เฮาบัดกินบ่ได้ย่ำเฮ็ดลาบเป็ดย่ำได้กินบ่ได้
เจ็บแขวเป็นหยัง เป็นหยังคือกินบ่ได้
เมา
เมาก่อน
เมาก่อน
เมาเป็ดบ่
เมาเป็ด ถามเจ้าเปล่ายัง ลุงมาว่าได้ไปห้องวันนั้น เฮ็ดได้แล้วเจ้าของกินบ่ได้ทอดแต่ตั้งแต่น้ำ <coughs> บ่หลี เพิงนิ่ม มึงมานิ่มนั่นเด้นี่ เนี่ย
ไอ้มีใส่ไหม
ห้างไอ้ ลุงมา
นี่เด้พี่ตัดออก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 
ก็เห็นหรอบ่
อยู่นี่เด้ห้างนี่หน่อยหนึ่งนี่ ห้างกำลังเป็นเด่งนี่นี่หน่อยนี่
โอ้ย
มีน้ำหวานนี่ดอก ถ้าน้ำหวานมัน